สวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตรทำดีมีรวยนะครับ เอ ที เอ เพื่อนเกษตรทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวป่า ป่าไหมพี่ผู้ใหญ่
ครับป่ากระหล่ำป่ากระหล่ำ
เออแถวนี้เขาเรียกป่ากันนะครับ ป่ากะหล่ำปลีนะฮะ แนะนำตัวนิดนึงครับเจ้าของป่าฮะ
ครับผมนายรุ่งโรจน์บัวฝั้นครับ
อ่าฮะ
อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดทุ่งสมอครับ
อ่าทุ่งสมอ
เกษียณมาได้สามปีแล้ว
นะครับ อันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันนะ
ครับ
เออแล้วก็เป็นป่ากะหล่ำบนเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่นะ
แปดไร่นะตรงเนี้ย
แปดไร่นะฮะ อ่าทราบมาว่าทำลายสถิติ คนแถวนี้กันเพียบเลย
อ่ามันก็มันก็ไปตามตาม step ของเพื่อนๆที่แนะนำเนาะอย่างประธานแนะนำปุ๋ยมาดี
อ่าอ่า
อ่ามันก็ไปตาม step ของมันนะปกติได้ไร่นึงเจ็ดตันแปดตัน
อ่า อ่า
อ่าพอมาใช้พวกเคมีตรงนี้หรือว่า ผลิตภัณฑ์ตรงนี้เออผมก็ว่ามันผลิต ผลิตผลมันเพิ่มขึ้น
ได้ยินแว่วๆว่าไปถึงสิบตันหรือสิบกว่าตันนิดๆเนาะอ่า
นะ สิบ อย่างอย่างน้อยก็สิบขึ้นนะ อย่างน้อยก็สิบขึ้นนะต่อไร่นะ
ก็คือ คือปกติเนี่ยชาวบ้านแถวๆเนี้ยเขาทำกะหล่ำปลีกัน
ครับ
ไร่หนึ่งก็ได้อยู่แล้วเราประมาณสักเจ็ดแปดตัน
ครับประมาณนี้แหละ
แต่ของเราเนี่ยเราซัดไปประมาณสักสิบ
ประมาณ
อย่างต่ำๆเนาะ
ครับสิบขึ้นอ่ะสิบขึ้นอัพสิบขึ้นนะ
อย่างต่ำๆ ครับ ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้แปดไร่ที่เราทำอยู่เนี่ยก็ซัดไปสักประมาณสักแปดสิบตันได้
ครับ
นะครับในขณะที่ของคนอื่นเขายังไม่ถึงเจ็ดสิบตันดีนะครับนะฮะก็ปีนี้เป็นปีที่สอง
ครับ
เพียงแต่ว่าปีแรกเนี่ยเป็นปีที่พี่ผู้ใหญ่ได้เริ่มรู้จัก สินค้าของ เอ ที เอ
ครับ
แล้วก็ได้เริ่มเอาทั้งทางดินเนาะ
ครับ
ทางใบบางส่วน
ทางใบบางส่วน
นะไปลองใช้ก่อน
ครับ
นะก็
เริ่มจากแปลงเล็กมาก่อนทีละไร่สองไร่ทดลองมาเรื่อยๆครับ
ใช่ ใช่ อ่าอันนี้เรื่องจริงนะครับพี่น้องเกษตรกรครับคือเริ่มจากแปลงเล็กๆไปก่อนถ้าเกิดว่าเรายังไม่มั่นใจนะครับแต่
ครับ
เอ ที เอ ก็เชิญชวนผู้ใหญ่ว่าท้าพิสูจน์กัน
ครับ
นะฮะแล้วปีแรกเป็นไงมันก็ได้ผล
ก็ได้ผล
อ่าได้ผล
ก็ได้ผลอยู่แต่ว่าทีแรกเนี่ยเราก็ไม่คุ้นเคยกันเท่าไหร่เนาะ
นะ ครับ
ไม่คุ้นเคยกันเท่าไหร่พูดถึงว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็ใช้ไม่หมดทุกตัว
อ่าก็เลยยังไม่แบบว่ายังไม่ได้ใช้แบบเต็มร้อย
ครับ
สำหรับปีแรกแต่ก็ได้ผลผลิตที่เยอะขึ้นละ
ครับ
พอมาปีนี้ ก็ยังนะจริงๆก็ยังมีแอบงงๆแบบนี่งงๆมันจะไม่น่าจะอะไรเงี้ย
ยัง <laughs>
เออจนกระทั่งอ้าวตัดสินใจชั่วเลยอ้าวใช้ก็ใช้วะ
ชัวร์เลย ใช้ก็ใช้พลาดก็พลาด
เออใช้ก็ใช้วะเนี่ยเห็นไหมนี่คือแบบว่าเขาเรียกว่าผู้นำเนาะ จิตวิญญาณผู้นำใช้ก็ใช้ใช้เลยพอใช้แล้วเป็นไงทีนี้
ก็ รู้สึกว่ามัน ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์
แบบนี้แบบนี้เรียกว่าผิดหวังหรือว่า
สมหวัง
เออสมหวังนะครับ
ครับสมหวัง
สมหวังนะฮะไม่ใช่เงินสั่งได้นะแต่ว่าเรียกว่าเออเราไม่เคยคิดว่าเฮ้ยมันจะแข็งแรงเร็วขนาดนี้
<laughs> มันมันไม่คิดว่ามันจะสมบูรณ์เป๊ะอย่างนี้เนาะ
ช่วยช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวกล้องจะได้เข้ามาดู
ครับ
ชัดๆกับตัวกระหล่ำด้วยว่า วิธีการที่เราจะดูว่ากะหล่ำมันสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยเขาดูกันยังไงตามภาษาเจ้าของป่ากะหล่ำเนี่ยฮะ
อ๋อ ดู สังสังเกตอยู่ที่ใบผักครับ
อ่า ครับเออ
สังเกตดูที่ใบพืชเนี่ย ถ้าใบพืชสมบูรณ์ปุ๊บอย่างเงี้ยมันถือว่าโอเค
ครับ
เนาะใบมันจะหนา
ใบต้องหนา
ใบหนานวล
อืม
เหนียว
เหนียวเออ
เนี่ยเราออกไปสู่ตลาดก็ไม่ขาดอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ขาด
อ่าไม่ใช่ลุยง่ายนี่ใช่ไหม
ครับ เนี่ยมันยังไม่ถึงกำหนด
เออ ครับ
ถ้าถึงกำหนด
อันนี้ยังไม่ถึงกำหนดเนาะ
อย่างอย่างถ้าถึงกำหนดใบมันจะเข้มกว่านี้อีก
อ่า
ใบมันจะเข้มขึ้นมา
ของพี่ผู้ใหญ่นี่อีกกี่วันนะที่ว่าจะจะเก็บขายเนี่ย
อีกสี่วันครับ
ประมาณอีกสักสี่วัน
ครับ วันที่สิบสี่เมษาเนี่ยนะ
อ๋อโอเควันที่เราถ่ายทำกันอยู่เนี่ยคือวันที่สิบเมษายน
สิบ สิบเมษา
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ ต้องถ้าแอบกระซิบก็คือ เอาทางดินเนี่ยตัดสินใจลงทางดินเนี่ย ช้าไปนิดนึงด้วย
ครับ
จริงไหม
ครับ
เพราะถ้าจริงๆแล้วเราต้องซัดตั้งแต่รอบแรกเลยเนาะ
ถ้ารอบแรกเนี่ยหมายถึงว่ารอบแรกเนี่ยเราใส่ไม่ทันใส่ไม่ทันเพราะว่าเรายังไม่ได้มาคุ้นเคยกันเนาะยังยังไม่มาสนิทกันถึงขนาดนี้
ตั้งแต่รองพื้นโน่นเนาะ อืม ยังบอกว่ายังไม่ตัดสินใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เออบอกเอาพอถึงเวลาตัดสินใจเอาวะ
ครับ ครับ เอาวะ
เอาวะกันเลยลุยเลย
ดู
เออ
ได้ใส่สองรอบ
มันมันความเปลี่ยนแปลงที่แบบบอกเล่าให้เกษตรกรเนี่ยให้เขาฟังหน่อยได้ไหมว่าความเปลี่ยนแปลงจากเดิมกับตอนนี้มันเปลี่ยนแบบไหน
ผม ผมว่าไอ้ที่ว่าส่วนที่ว่าผสมกับปุ๋ยเคมีเนี่ยเนาะผมว่ามันมันได้ผลนะ
ครับ เออ
ดูสังเกตดูใบพืชดูอะไรแล้วเนี่ยผมว่าผมตัดสินใจไม่ผิด
อืม
ตัดสินใจไม่ผิดที่ว่าเอามาใช้กับปุ๋ยเคมีเนาะปุ๋ยเคมีแล้วก็ใส่
อ่า
ใส่ปกติใส่ปกติ จากแปดลูกแล้วก็เหลืออยู่สี่ลูก
อ่าก็คือลดปุ๋ยเคมีลงได้จริง
ครับลดปุ๋ยเคมีลงมาปุ๊บเราก็เอามาใส่แล้วคราวนี้มาดูผลแตกต่างจากที่เราเคยทำมารุ่นก่อนๆ
อ่า อ่า
ที่เราใช้แต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวใช่ปะ
อ่า
มันก็จะแตกต่างกันใบมันก็จะหนาเขียวผิดกันลึกลับขึ้นมาผิดกันเลย
ครับ ครับ อืม
ผิดกันเลยพืช
ถ้าถ้าถ้าเราจะสรุปกันแบบขมวดสั้นๆก็คือว่าหนึ่งสามารถลดต้นทุนปุ๋ยเคมีลงได้จริง
ครับครับ
สอง
อันนี้เรื่องจริงเลยเนี่ยเรื่องจริงเลย
สองคือคุณภาพของผลผลิตเนี่ยดีกว่าที่เดิมๆก่อนๆที่เคยใช้แต่เฉพาะเคมีอย่างเดียว
ดีกว่า ครับ
วันนี้พืชมันแสดงออกมาให้เห็นแล้วว่า มันแข็งแรงขึ้นจริงๆสมบูรณ์จริงๆอืม
เขาเขาสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นมาจริงๆคือว่าคือว่าไอ้ไอ้ส่วนผสมกับปุ๋ยเคมีตัวเนี้ยถือว่าใช้ได้เลยผมว่าใช้ได้ขนาดผมไม่ได้ให้ทางใบนะเนี่ย
ครับ อืม
ทางใบอยู่ในตู้หลังบ้านนู่น
อ่านี่ขนาดบอกว่ายังไม่ได้มีการฉีดพ่นทางใบนะเอาแค่เฉพาะทางดินของ
ครับ
เอ ที เอ
ครับ
ลงไปลุยกับปุ๋ยเฉยๆนะ
ลืมไม่ใช่เราฉีดรอบไหนก็ลืม
อ่า <laughs> เรื่องของเรื่องคือลืม
ฉีดรอบไหนก็ลืม
<laughs> นี่ทำไมลืมมันจะว้าวกว่านี้อีกนะ
โอ้ก็เราก็ลองก่อนนะเนาะลองตัวนี้ไม่ใช้ทางใบ
อืม อ่า อ่า อ่า
แล้วผลผลิตฝนชุกมามันจะเป็นยังไงแล้วคราวนี้หน้าฝนรุ่นต่อไปเราไปใช้ทางใบร่วมมันจะเป็นยังไงเราก็แยก
อ่า ครับ อ่า ถ้าของคนอื่นนี่ฝนมาชุกๆแบบเมื่อกี้ที่ผ่านมานี่ยุบแล้วนะ
โอ้ยเรียบเรียบ
ใช่ไหม
เรียบเลย
ของเรานี้ยังแข็งแรง
เรียบร้อยเลยแหละถ้าเจอถ้าเจอถ้าเจอฝนอย่างนี้นะเรียบร้อยเลยละคนอื่น
นะไม่เป็นโรคเลย อืม นี่แปลว่าเดี๋ยวรอบถัดไปเนี่ยก็ไม่ลืมแล้วนะไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมแล้วนะ
ไม่ลืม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 เนี่ยรุ่นเล็กๆข้างบ้านนั่นแหละไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
ใช้เต็มสูตร อ่าใช่เลยนะฮะเท่ากับว่า
เออ พลาดก็คือพลาดได้ก็คือได้รุ่นเล็กๆนะมันมันมันไม่เยอะ
ถ้า อ่าซึ่งที่ผ่านมาก็คือตอนนี้มันพิสูจน์แล้วแหละว่ามันไม่มีคำว่าพลาดแล้วมัน
ครับ ไม่มีคำว่าพลาดแล้วเราก็คือว่าใช้เต็มที่ได้เลยคราวเนี้ย
อ่า ครับเต็มที่ได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับ
ฟังแล้วนะมั่นใจได้เลยครับ ใช้ได้เต็มที่ได้เลย ไม่ต้องมานั่งกังวล
ไม่ต้องวิตกกังวลครับว่ามันจะเน่าจะเสียมันอยู่ที่ดินฟ้าอากาศ
เออ
ถ้าว่าปลูกที่ราบๆเหมือนอย่างของผมเนี่ย
เออ อืม
ขนาดฝนตกมาสามสี่ห้าวันติดๆไม่มีเว้นไม่มีหยุดเลยนะ
ครับ
มันยังยืนได้ขนาดนี้ ปกติมันจะไปแล้วใบเหลืองใบร่วงหมดแล้ว
อืม ครับ เพราะว่าตัวสมัยซอยสมัยทีที่เป้ซองเงินเราเนี่ย มันจะมีส่วนในการที่ช่วยทำให้ดินนั้น สามารถระบายทั้งอากาศความชื้น
ครับ
นะถ่ายเทได้ดีนะฮะก็ทำให้
นี่นี่ นี่ผม
พืชไม่เป็นโรคง่ายด้วยนะฮะ
นี่ผมก็เชื่อแล้วเนี่ย เชื่อเลยเชื่อเลยรุ่นนี้ผมเชื่อเลย
อืม เชื่อแล้วเนาะเชื่อแล้วเนาะ
เชื่อเลย
เออ
เพราะว่าเรามาเห็นกับตาเราได้ใช้กับมือจริงๆเนี่ยเรารู้เลย
ครับ
เรารู้เลย เพราะว่าเคมีแล้วก็พ่นทั่วไปปกติทั่วไปเหมือนเดิมทุกอย่าง
ของพี่ผู้ใหญ่นี่เขาเรียกว่าเขาทำเป็นเกษตรแบบปลอดภัยนะครับเขาเรียกว่า
แต่ต่าง
แกป นะ จี เอ พี ก็คือมีการนำปุ๋ยเคมีเข้ามาร่วมด้วยนะครับ กับตัวสารอาหารในกลุ่มแร่ธาตุและอินทรีย์ของเราทางดินนะครับ
ครับ
และยิ่งถ้าเป็นทางใบก็เป็นการฉีดพ่นในกลุ่มของชีวพันธุ์
ครับ
ก็ยิ่งมีความปลอดภัยมากขึ้นอีกนะฮะเพราะฉะนั้น
แต่แต่
เกษตรกรกินได้เลยสบายใจมากนะครับไม่ต้องกังวลนี่ไม่ได้แทบแบบพูดง่ายๆยาฆ่าแมลงนี่ไม่ได้แทบจะไม่ได้เฉียดเลยนะ
สบายใจได้เลย โอ้โหมันก็ใช้เครื่องบินบินผ่านไปนั่นแหละ
เออนะ
ก็ใช้โดรนบินพ่นปื๊ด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 ไปปกติของเรานั่น
ครับอืม อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญครับ จะลดการใช้เรื่องของผลิตภัณฑ์พวกกลุ่มยาฆ่าแมลงฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยอะไรต่างๆ ของพี่น้องเกษตรกรลงได้อีกนะ แล้วก็ปลอดภัยทั้งกับตัวพี่น้องเกษตรกรเองด้วย
ถ้าผักเราลักษณะนี้นะเมฆมันจะไม่ค่อยกวนนะ
เออ ใช่ครับ
ถ้าถ้าว่าผักสมบูรณ์มันจะไม่ค่อยกวนมันจะแปลก
อืม เนาะ
มันจะแปลก
เราจะเห็นความสมบูรณ์ของของของต้นเขาเลยอะเนาะ เออ นี่เราจะแบบ เนี่ยไม่รู้จะแหวกเข้าไปเอาค่าดินตรงไหนดีเนาะเช็คค่าดินเนี่ย
จิ้มตรงไหนก็ได้จิ้มตรงไหนก็ได้ครับประธาน
อ่าฮะ
จิ้มที่ตรงนี้ได้หมดเลย
ครับ ตอนนี้ค่าดินอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นะครับ อยากให้กล้องเข้ามาดูใกล้ๆครับ ค่าดินเนี่ย จากเดิมเนี่ยจำได้ว่าเคยวัดเอาไว้ตอนนั้นน่ะ สมัยก่อนมันจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด นะครับ นะฮะ แต่ตอนนี้ค่าดินปรับขึ้นมาแล้ว เป็น ห้าจุดเจ็ด แล้วนะครับ ถือว่าเป็นค่าดินที่ เอ่อ โอเคเลย ถ้าปรับได้อีกสักนิดนึงจะยิ่งดีกว่านี้อีกนะครับ นะฮะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ค่อยๆปรับไปนะครับ ดินเราจะค่อยๆร่วนฟู นิ่มนะครับ แล้วก็รากพืชจะขยายได้เร็วด้วย อันนี้คือคุณสมบัติเด่นๆ
ครับ
มีอะไรฝากกับพี่น้องไหมฮะ พี่น้อง เอ ที เอ เพื่อนเกษตร
พี่น้องเพื่อนเกษตรครับใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ผิดหวัง
นะครับ อ่า
มั่นใจได้เลยครับลดต้นทุนแน่นอน
<laughs> อุ้ย น่ารักจริงมาหอมแก้มดีเลย
เอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆเนี่ย
<laughs> โอเค
ผมใช้เนี่ยผมรู้เลย
นะ เสียงจริงนะ ตัวจริง
เออ
เสียงจริงยืนยันจริงนะครับ จากเจ้าของสวนจริงๆนะครับ
ใช้แล้ว ผมใช้แล้วผมรู้เลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ได้
อ่า นี่ตะโกนดังๆจากป่ากระลำเพชรบูรณ์ ผู้ใหญ่รุ่งโรจน์สวัสดีครับ